ท่านผู้ชมคะมาที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เป็นข่าวดีๆที่จะแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนั่นเองนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะได้รับชมการ์ตูนน้ำดีค่ะ ที่จะพาลูกๆนักเรียนเนี่ยได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงของประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะคะ ซึ่งจะได้รู้ว่ากว่าที่เราเนี่ยจะมาเป็นชาติไทยในเฉกเช่นทุกวันนี้ เราผ่านช่วงเวลาต่างๆ มาอย่างมากมายค่ะ กับซีรีส์การ์ตูน The Diary บันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทยกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ทุกท่านสามารถรับชมกันได้ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะสองช่วงเวลานะคะ โดยช่วงแรกค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ช่วงที่สองค่ะ ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ อย่าพลาดการรับชมค่ะ เรื่องราวดีๆที่นำเสนอกันนะคะ แล้วก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ เรามีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ฝากแจ้งกันมาด้วยค่ะ นั่นก็คือเด็กไทยใจเป็นหนึ่งนะคะ หนังสือวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ เข้ามาใกล้กันแล้วนะคะสำหรับเด็กๆทั่วประเทศที่รอคอยหนังสือวันเด็กแห่งชาติในปีนี้นะคะ ซึ่งวันเด็กแห่งชาติในปีนี้ค่ะ จะตรงกับวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะ หนังสือวันเด็กของเรามีชื่อว่าเด็กไทยใจเป็นหนึ่งนะคะ เป็นผลงานการตั้งชื่อของเด็กหญิงพิชาการเสมเถื่อนนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์จังหวัดเพชรบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสองนะคะ แล้วก็ภาพปกหนังสือที่สีสันสดใสน่ารักเนี่ยเป็นผลงานของเด็กชายกฤตนนท์กันทวงศ์ค่ะ แล้วก็เด็กชายณัฐวุฒิสุทธดุกนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านทาป่าเป่านะคะ จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่งนะคะ นอกจากชื่อหนังสือแล้วก็ภาพปกแล้วนะคะ ตัวแทนเด็กๆจากทั่วประเทศ ก็ยังได้ร่วมการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ เป็นการแสดงพลังความเป็นหนึ่งค่ะ ผ่านผลงานการเขียนนะคะ ในรูปแบบของเรื่องสั้น บทกลอน การ์ตูนช่อง แล้วก็ภาพวาดนะคะ ที่มีเนื้อหาแล้วก็สาระเนี่ยสอดแทรกทั้งในเรื่องของความรู้ความบันเทิงนะคะ ซึ่งเหมาะสมมากๆเลยสำหรับเด็กแล้วก็ผู้อ่านทุกท่าน ซึ่งมีจำนวนด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ ยี่สิบสอง ผลงานนะคะ เราจะเข้าใจธรรมชาติแล้วก็มุมมองของเด็กๆ ผ่านตัวหนังสือแล้วก็ภาพวาดจากฝีมือของพวกเขาค่ะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ได้อ่านผลงานจากนักเขียนรุ่นเยาว์ทั่วประเทศได้ในหนังสือเด็กไทยใจเป็นหนึ่ง หนังสือวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยท่านสามารถที่จะสั่งจองกันได้นะคะ ที่ส่วนลูกค้าสัมพันธ์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สอง สาม ถึง สามสิบ นะคะ แล้วก็ต่อ สองสองสอง และ สองสองสาม ค่ะ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า แปด หก เก้า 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 ศูนย์ นะคะ หรือว่าท่านจะสามารถสั่งซื้อทางระบบออนไลน์กันได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ศึกษาพันธ์พาณิชย์ ดอท คอม นะคะ นี่ก็คือข่าวประชาสัมพันธ์ที่มาเรียนแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ในช่วงของรายการพุธเช้าข่าวสพฐในสัปดาห์นี้ค่ะ